กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ จารึกไว้ณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ จากปัญหาความยากจนของผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยทำให้เยาวชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพพลานามัยที่ดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยและจัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันสำหรับเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้รายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ค่ะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะท่านแรกค่ะดาบตำรวจคันชิตรักแก้วครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพีรยานุเคราะห์สี่หมู่สี่
บ้านบูกาสาแลแม
ตำบลปะโดอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีและท่านที่สองค่ะผอ.สุกิจอนันทมาศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองหินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสองสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะทั้งครูใหญ่แล้วก็ผอ.ค่ะถามครูใหญ่ก่อนเลยค่ะว่าในส่วนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะมีบทบาทต่อการเรียนการสอนของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับมีการปรับเปลี่ยน ภารกิจอยู่ตลอดเวลานะครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอยู่ในกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีหน้าที่นะครับสำคัญภารกิจสำคัญก็คือรักษาความสงบตามแนวชายแดนนะครับโดยภารกิจ เดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ สร้างความมั่นคงในพื้นที่นะครับเข้าไป ให้ความรู้แล้วก็ แนะนำชาวบ้านในการทำเกษตร กิจกรรมต่างๆที่ ดูแลชีวิตประจำวันเขาได้นะครับ
ค่ะเรียนถามท่านผอ.นะคะว่าส่วนใหญ่ค่ะผู้ปกครองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ในสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหินนะครับโดยทั่วๆไปนะครับก็ ฐานะค่อนข้างที่จะยากจนนะครับอาชีพส่วนใหญ่ก็อาชีพเกี่ยวกับการทำสวนทำไร่ทำนานะครับแล้วก็รับจ้างทั่วไปก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะเห็นว่าที่นี่ค่ะมีครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านสู่พื้นฐานอาชีพด้วยเป็นโครงการที่ทำขึ้นแล้วก็มีการประยุกต์สู่ชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พิริยานครสี่นะครับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเนี่ยครับ เน้นการใช้วิชาภาษาไทยเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ย ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้ภาษาในการสื่อสารเนี่ยจะใช้ภาษาถิ่นเป็นหลักนะครับแล้วก็ความคิดของผู้ปกครองในท้องถิ่นเนี่ยคือยังมุ่งเน้นไปทางการเรียนศาสนาเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่จะส่งลูกหลานเนี่ยไปเรียนในโรงเรียน ของเอกชนนะครับที่สอนศาสนา ดังนั้นโรงเรียนเนี่ยต้องดึงเด็กเข้ามาเพื่อเรียนรู้ภาษาไทยนะครับให้สามารถสื่อสารกับประชาชนทั่วไปได้หรือทำความเข้าใจกันได้ ซึ่งพระองค์ท่านนะครับทรงห่วงใยใน การเรียนการสอนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมากนะครับโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยเนี่ย ก็ทรงเน้นย้ำหน่วยงานให้เข้ามาช่วยเหลือ เราได้จัดการเรียนการสอนตามรูปแบบของสพทนะครับที่ให้บทเรียนมาแล้วเราก็ มีการให้ครูนะครับเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราชภัฏเข้ามาช่วยเหลือหรือมอนะครับวิทยาเขตปัตตานีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการจัดการเรียนการสอน นะครับผลิตสื่อแล้วก็แนะนำครูในการ ทำแผนการสอนนะครับ โรงเรียนก็เน้นหนักเป็นภาษาไทย นะครับแล้วก็เสริมด้วยวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะครับของชุมชนนะครับที่เข้ามามีบทบาทโดยกรรมการสถานศึกษาเป็นผู้กำหนด ว่าโรงเรียนจะต้องเรียนอะไรนะครับและส่วนนี้กรรมการสถานศึกษาเนี่ย ได้เข้ามาช่วยในการดึงเด็กกลับเข้ามาโรงเรียนนะครับ ส่วนการส่งเสริม ด้านอื่นๆที่โรงเรียนได้ช่วยเหลือกับประชาชนและก็ชุมชนในท้องถิ่นก็ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผักพระราชทาน หรือว่าสิ่งของพระราชทานต่างๆที่ลงมาเราก็ส่งเสริมให้กับชุมชนนะครับนำเมล็ดผักไปให้ ชาวบ้านปลูกถ้าปลูกเหลือก็กลับมาขายกับโรงเรียนนะครับเพื่อเข้ามาสู่โครงการเกษตรอาหารกลางวันของโรงเรียนต่อไป
อื
ครับ
มก็เป็นการประยุกต์ไปสู่ชุมชนด้วยใช่ไหมคะอยากจะให้ผอ.เล่าถึงหน่อยค่ะเห็นว่านอกจากการเรียนในห้องเรียนวิชาพื้นฐานแล้วมีการจัดการเรียนการสอนแบบนอกห้องเรียนแล้วก็เสริมประสบการณ์อย่างอื่นให้กับเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับประสบการณ์อื่นๆนะครับ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ นะครับ ตามแนวพระราชดำรินะครับเศรษฐกิจพอเพียงด้วยแล้วก็ ตอนเช้าๆนะครับเด็กก็จะมาทำงานตามหน้าที่นะครับก็มี เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรปลูกผักอะไรต่างๆมากมายนะครับก็ เป็นการเสริมอีกอย่างหนึ่งผมจบมาด้านการเกษตรด้วยก็เลยเน้นด้านนี้นะครับแต่ว่าวิชาการเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับเราก็ยังใช้วิชาการอยู่โดยเฉพาะตอนเช้านะครับตอนเช้าหลังจากที่นักเรียนเข้าแถวเสร็จแล้วนะครับไปเข้าห้องเรียนนะครับก็จะมีคำพื้นฐานเป็นภาษาไทยต่างๆนี้ให้นักเรียนได้อ่านอ่านวันละสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วตอนบ่ายเราก็ให้นักเรียนหัดเขียนตามคำพื้นฐานนะเน้นทุกวันทุกวันพอหลังจากเลิกเรียนเราก็ให้นักเรียนท่องสูตรคูณอะไรต่างๆก่อนที่จะกลับบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของงานอาชีพเราก็มีกลุ่มอาชีพให้นักเรียนนะทำเป็นกลุ่ม นะครับค้าขายอะไรทำขนมอะไรต่างๆขายตอนเที่ยงเที่ยงก็ก็มีครับ
ค่ะ แล้วอย่างที่เราเห็นอันนี้ก็คือเป็นฝีมือผลงานของนักเรียนใช่ไหมคะ
ครับเป็นผลงานของนักเรียน
ที่ ผอ.บอกว่าก็จะมีการปลูกผักด้วยเลี้ยงปลา ค่ะ เรียกได้ว่าน้องๆที่เข้ามาตั้งแต่กี่ขวบคะที่เขาเริ่มรู้จักว่าปลูกผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงปลาเป็น
ที่โรงเรียนเปิดตั้งแต่อนุบาลสามขวบจนถึงชั้นป หกนะครับประถมปีที่หกนะครับ เราก็จะสอนไปเรื่อยๆให้เด็กได้ซึมซับไปเรื่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ส่วน ระยะหลังๆเนี่ยครับซึ่งช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะมีพี่ๆทางทหารพรานมาช่วยในการยกล่องนะครับเพราะว่าเด็กเล็กๆอาจจะยกล่องไม่ไหวแล้วก็ให้พี่ทหารพรานมาช่วยยกล่อง ทีนี้พอปลูกผักเสร็จแล้วนอกจากจะขายให้กับทางโรงครัวทางอาหารกลางวันแล้วนะครับก็ขายให้กับชาวบ้านด้วย พอระยะหลังๆเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับ นักเรียนก็ไม่ได้มาเรียนตามปกติ เราก็ทำโครงการกับทางทหารแล้วก็ปลูกผักเสร็จแล้วก็เราก็ใช้โครงการว่าปลูกผักปันสุขก็คือแจกให้กับชาวบ้านชุมชนอะไรต่างๆครับแจกไป เราดำเนินการมาช่วงสองปีที่ผ่านมานี้เราดำเนินการไปได้ถึงสี่รอบโดยปลูกผักคะน้าบ้างผักบุ้งมั่งผักกาดเขียวกวางตุ้งมั่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับให้ชุมชนชุมชนก็ ก็มามีส่วนร่วมในการปลูกด้วย
ค่ะ แล้วเห็นว่ามีสหกรณ์โรงเรียนชุมชนก็มีส่วนร่วมด้วยเหรอคะ
ครับผมในสหกรณ์โรงเรียนนี่ก็มีคุณครูมีนักเรียนแล้วก็ชุมชนมีส่วนร่วมด้วย ตอนที่สถานการณ์ปกตินะครับก็จะมีขายครบมีขาย น้ำปลาข้าวสงข้าวสารอะไรต่างๆครบผู้ปกครองเวลาจะมารับนักเรียนตอนเย็นๆก็จะมาซื้อข้าวสารซื้อน้ำปลาซื้อนู่นซื้อนั่นของแห้งอะไรต่างๆซื้อผักซื้ออะไรรวมทั้งไข่ด้วยครับผลผลิตเมื่อก่อนเราจะมีไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย ก็เขาจะมาซื้อไข่เป็ดไข่ไก่ผักอะไรก็พากลับไปบ้าน
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าขนาดสหกรณ์นะคะ ก็ยังมีการจำหน่ายของสู่ชุมชนด้วย ผู้ปกครองมารับลูกที่โรงเรียนก็มาซื้อของที่สหกรณ์ด้วย แล้วเมื่อถึงเวลาปันผลก็ทั้งโรงเรียนแล้วก็ชุมชนก็มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ปันผลให้กับผู้ปกครองที่มีหุ้นส่วน
อืม ก็คือทุกคนได้มีส่วนร่วมค่ะ ให้ทางครูใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ เพราะว่าเห็นว่าที่นี่ค่ะ มีส่วนร่วมทั้งตำรวจทหารผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในการสนับสนุนในเรื่องของโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับผมส่วนของ องค์กรต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุมชน หรือหน่วยในพื้นที่อย่างทหารพรานนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนักเรียน ในตัวนักเรียนเองเนี่ยยังเล็กอยู่นะครับไม่สามารถจะ ร่วมในการขุดดินหรือทำแปลงเกษตรได้ดังนั้นนะครับผู้ปกครองเนี่ยเป็นหลัก เราก็จะประชุมผู้ปกครองแล้วก็กรรมการสถานศึกษาบ่อยครั้งแล้วก็ ให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับเข้ามาซึ่งเป็นเจตนาที่พระองค์ท่านทรง เน้นย้ำมาว่าชุมชนต้องมีส่วนร่วมโรงเรียนต้องเป็นของชุมชนครับในส่วนที่ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาปลูกเราก็จะมีรายได้เสริมให้กับผู้ปกครองไปทางหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอากลับไปกินแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โรงเรียนผลิตไม่พอ ก็ครัวบ้านก็ต้องเข้าสู่ครัวโรงเรียนนะครับก็เอาจาก ชุมชนเข้ามาในโรงเรียน กรรมการสถานศึกษากับหน่วยทหารพรานในพื้นที่เนี่ย จะเป็นคนที่เข้ามาช่วยพัฒนาโรงเรียนให้ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ ให้มีความพร้อมในการที่จะรับเสด็จต่อไปนะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่ามีส่วนร่วมแน่นอนทั้งชุมชนและก็โรงเรียนนะคะ และทุกวันนี้ค่ะครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านได้ขยายผลไปทั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและโรงเรียนในสังกัดสพท.ส่งผลต่อพัฒนาการและพลานามัยที่สมบูรณ์ของเด็กๆจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมจากรายงานกันค่ะ
ตอนนี้ที่นี่นะส่วนมากชาวบ้านก็ทำเกษตรกรรมอยู่แล้ว ที่จริงทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งจะได้ลดค่าใช้จ่ายของอาหารเด็กกลางวันไง จะได้เอาผักเหล่านี้มาทำกับข้าวกับเด็กอะไรเงี้ยอย่างเช่นไก่ที่เลี้ยงอยู่นั้นส่วนมากก็เราลดค่าใช้จ่ายแล้วจะได้เอาไก่หรือว่าไข่เนี่ยมาทำให้โรงเรียน กินด้วยแล้วก็ที่เหลือนั้นฮะบางทีก็ให้ ชาวบ้านกลับไปเรียนที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย บางทีชาวบ้านก็เอาเม็ดเนี่ยไปปลูกที่บ้านด้วยไงเมื่อกลับมะพร้าวเนี่ยที่เหลือก็ให้กับชาวบ้านปลูกด้วยตอนนี้ก็ได้ผลใช้แล้ว แล้วก็ยังกล้วยหิงก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะให้โครงการนี้อย่าให้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรที่ว่าดีๆมีของน้อยไงก็แล้วแต่ให้มาสนับสนุนทางโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนตชดนี่ปัตตานีมีแค่โรงเดียวครับผมดีใจมากที่ว่าได้โรงเรียนมาอยู่ที่นี่จุดหนึ่งนะมากองหมู่บ้านที่นี่เป็นการดันมากที่สุดเลย ที่ประทับใจที่สุดคือว่าพระเทพจะเสด็จแม้ว่าสองปีครั้งสามปีครั้งก็จะเสด็จมาตลอดเลยตั้งแต่เสด็จมาก็ถนนหนทางก็ดีขึ้นเลยก่อนหน้านี้นะไม่มีใครพูดภาษาไทยได้ หลังจากโรงเรียนนี่เปิดปีสามแปดนะจนถึงบัดนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว เด็กที่จบก็มันได้เป็นหลายๆอย่างแล้ว
มาเรียนที่โรงเรียนนี้ก็ได้ปลูกผักปลูกมะละกอปลูกกล้วยปลูกอะไรกลับไปใช้ที่บ้าน ที่เหลือจากที่โรงเรียนแล้วก็กลับไปกินที่บ้านนะ แล้วก็ถ้าปลูกที่บ้านที่เวลาขายมาให้โรงเรียนทั้งขายให้ช่วงนี้ปลูกแตงกวาอะไร ครั้งแรกได้ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะ ต่อครั้งเลี้ยงไก่ไก่บ้านก็ดูแลตลอดนะ ช่วงนี้ก็อยู่ดีกินดีขึ้น มันต้องซื้อ เรื่องไข่ไก่ปลาดุกที่โรงเรียนเขามีเขาให้มาเราก็กลับไปกินที่บ้านนะอยากให้โรงเรียนเปิดเร็วๆแล้วก็อยากให้เด็กๆมาโรงเรียนอะไรแบบนี้
โครงการนี้นะครับผมอยากกราบเรียนว่าถ้าเราฟังชื่อเหมือนกับเป็นโครงการเล็กๆพูดถึงครัวครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน แต่ในความเป็นจริงโครงการนี้เป็นโครงการที่จะมุ่งไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอีกหลายเรื่องแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้น จากการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระองค์ท่านทรงห่วงใย นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะเรื่องของอาหารกลางวัน ก็ได้มีโครงการ อาหารกลางวันในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลโดยเฉพาะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้มีการปลูกพืชให้มีการเลี้ยงสัตว์ซึ่งเราจะเห็นในสถานีโทรทัศน์เวลาพระองค์ท่านเสด็จเยี่ยมโรงเรียน โครงการนี้พระองค์ท่านก็มีพระราชดำริว่าในเมื่อมีโครงการอาหารกลางวันนะครับมีการปลูกผักมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเนี่ยน่าจะให้นักเรียนได้นำองค์ความรู้เหล่านี้ กลับไปทำที่บ้านด้วย เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพื่อให้คนในครอบครัวมีอาหารการกินที่เพียงพอที่สมบูรณ์ จากแนวพระราชดำรินี้ เราก็เลยมา ขับเคลื่อนต่อขับเคลื่อนโดยมีแนวคิดว่าเราจะต้องการผลักดัน ให้เด็กตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยได้นำองค์ความรู้เหล่านี้กลับไปใช้ที่บ้านให้มากที่สุด แล้วก็พยายามที่จะเฟ้นหา เยาวชนเหล่านี้ที่รักอาชีพเกษตรจริงๆแล้วก็มีความตั้งใจในวันข้างหน้า อยากจะเรียนหรือศึกษาด้านภาคการเกษตร ให้เขาไปให้ไกลที่สุด ให้เขาได้เรียนจนจบม หก ให้เขาได้เรียนจนจบระดับปริญญาตรีแล้วก็อยากผลักดันให้เขาเนี่ยหวนกลับคืนสู่บ้านเกิด ได้มาทำหน้าที่ได้มาเป็นข้าราชการในหน่วยงานเกษตรเช่นว่าเกษตรอำเภอเกษตรตำบลต่อไปในภายหน้านี่คือกรอบแนวคิด เราก็เลยทำมาเป็นปีที่สามในการ คัดเลือกเราเรียกว่าเยาวชนต้นแบบปีละสิบคน จังหวัดละสองคน โดยเชิญชวนโรงเรียนที่มีโครงการอาหารกลางวันเข้าประกวดเพราะโดยภาพรวมโครงการที่ถามสักครู่ ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านคือโรงเรียนที่เริ่มต้นจากแนวคิดนะครับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจากปัญหาเรื่องปากท้องเด็กๆที่ไม่พอกิน ขยายไปสู่ในกรอบความคิดที่ให้เด็กรักอาชีพเกษตร ชอบที่จะทำอาชีพเกษตรผลักดันเขาให้เรียนจนจบมัธยม ผลักดันเขาให้เรียนจบปริญญาแล้วก็ผลักดันให้เขากลับคืนสู่บ้านเกิด เพื่อพัฒนาบ้านเกิดเขาเองเราเชื่อมั่นว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในเชิงนี้ จะเกี่ยวโยงถึงการพัฒนาสังคม และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในภายภาคหน้านี่คือโครงการ เพราะฉะนั้นถ้าเราผลักดันตรงนี้มากๆต่อไป เกษตรในพื้นที่ภาคใต้ จะเป็นเกษตรที่ทำโดยเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รักอาชีพนี้ และเขาเริ่มมีเทคโนโลยีนวัตกรรม สำคัญที่สุดก็คือใจเขารักอาชีพนี้ มันก็จะทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในวันหน้าเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ตอนนี้นะครับในเรื่องของฐานรากเนี่ย เราส่งเสริมการรวมกลุ่มนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนประเภทต่างๆ เพราะเด็กเหล่านี้นะครับเด็กที่เป็นต้นแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแต่ละชุมชน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างเริ่มสอดรับเข้าด้วยกัน โครงการที่หน่วยงานต่างๆกำลังทำส่งเสริมครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆเริ่มขยับเข้ามาเป็นก้อนเดียวกัน เพราะแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน หรือแต่ละตำบลก็เริ่มมีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรต้นแบบเกษตรผสมผสานมากขึ้นเป็นลำดับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมแน่นอนคือคนทำเหล่านี้เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ และหลายพื้นที่เรียกกลุ่มเหล่านี้ว่าทายาทเกษตรเด็กเยาวชนรุ่นใหม่บางคนกำลังเรียนมหาวิทยาลัย บางคนจบมหาวิทยาลัยแล้วมารวมกลุ่มกันเพื่อทำเกษตรโดยใช้องค์ความรู้โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วเพื่อนำพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็เดินหน้าต่อไปข้างหน้า ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านก็หนึ่งกลไกที่เชื่อมกันไปที่นี่ครับ ผมเรียนภาพรวมนะครับว่าถ้าสื่อสารไปยังผู้ประกอบการภายนอกนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับก็ต้องขอบคุณหลายภาคส่วนที่มาช่วยกัน ในวันนี้การยกระดับขึ้นมาเนี่ยก็ ดำเนินการตั้งแต่ฐานรากการผลิตสินค้าหรือว่าพืชที่เรียกว่าถูกต้องก็คือเราเน้นเป็นปลอดสารพิษหรือว่าบางพื้นที่ก็ไปออร์แกนิกแล้วนะครับหลายพื้นที่เริ่มนำร่องออร์แกนิก แล้วก็เริ่มดึงตลาดเข้ามานะครับจากภายนอก ห้างสรรพสินค้าภาคเอกชนบางรายบอกว่าถ้าทำออร์แกนิกได้ตลาดตรงนี้เปิดให้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณหมดทุกภาคส่วนนะครับให้สินค้าจากในพื้นที่ที่มีคุณภาพนี้เข้าไปมีช่องทางวางขาย เพราะวันนี้ ในพื้นที่เองฐานราก เริ่มเดินไปได้ด้วยดีถ้าผู้ประกอบการภายนอกท่านเข้ามายื่นมือเข้ามาอีกแรงหนึ่ง นะครับลองมาดูผลผลิตในพื้นที่หรือท่านต้องการให้ปรับเป็นแบบไหนนะครับจะต้องการผักแบบไหนต้องการผลไม้แบบไหนต้องการอาหารแปรรูปแบบไหนก็ประสานวิสาหกิจชุมชน แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเหล่านี้ เศรษฐกิจฐานรากน่าจะดีขึ้นก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสถาบันกษัตริย์นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าต่อเนื่องมาสู่รัชกาลที่สิบนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีและทุกพระองค์ที่เสด็จในพื้นที่ก็ทรงห่วงใยและก็พระราชทานคำแนะนำ ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือพระองค์ท่านทรงทราบว่าที่นี่คือเกษตร เพราะท่านทรงพระราชทานคำแนะนำเรื่องเกษตรฐานราก การทำเกษตรผสมผสาน การทำเกษตรที่ลดต้นทุนการทำเกษตรปลอดภัย แล้วก็เปิดโอกาสให้กับภาคเอกชนส่วนต่างๆได้เข้ายื่นมือมาช่วยเหลือ เพราะวันนี้โครงการหลายๆโครงการกำลังเดินหน้าไปด้วยดีก็หลายส่วนก็เป็นสืบเนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระดำริ ให้กับพวกเราตลอดมาครับ
สุดท้ายให้ทั้งสองท่านได้ฝากนะคะ ในฐานะที่ได้ทำงานใต้เบื้องพระยุคลบาท แล้วก็ได้ทำเพื่อโรงเรียนด้วยเพื่อชุมชนด้วยค่ะ ให้ผอ.ก่อนละกันค่ะ
ก็ ในฐานะที่ได้ทำนะครับโครงการก็รู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนักเรียนของเราเนี่ยเคยไปประกวดนะครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านนะครับท่านแรกซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเพราะว่าเด็กนักเรียนจบไปแล้วนะครับไปเรียนต่อในสายเกษตรพอจบมาปุ๊บ เขาก็จะบรรจุให้เป็นเกษตร ตำบลเกษตรอำเภอเลยโดยที่ไม่ต้องสอบแข่งขันนะครับเราก็จะส่งทุกปีนะครับให้เขานะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะชอบนะครับเรื่องเกษตรนี่เขาชอบเรื่องพละนี่เขาจะชอบแต่เรื่องการเรียนนี่น้อยๆหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเด็กก็ชอบในสิ่งที่คุณครูพาทำ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเอาไปประกอบอาชีพต่อยอดของเขาได้ด้วย ค่ะ
ครับส่วนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมาก ในส่วนที่ได้ดูแลเด็กๆนะครับในถิ่นทุรกันดารอย่างเราเนี่ยซึ่งเป็นนักเรียนที่ขาดแคลน ทุนทรัพย์ แล้วก็ขาดแคลนในด้านอาหาร ซึ่งพระองค์ท่านทรงให้การช่วยเหลือในเด็กเหล่านี้ ทั้งครูและนักเรียนนะครับขอ ขอบคุณทุกหน่วยงานและก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมากนะครับที่ มีโอกาสได้ รับใช้ แล้วก็ส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาขอบคุณครับ
ค่ะแล้วภาพที่เราเห็นก็แน่นอนนะคะ ความอบอุ่นของที่นี่ความน่ารักของเด็กๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีอาหารกลางวันทานฝีมือเขาด้วย แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะ อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มาร่วมสนทนาในรายการของเรา พบกันใหม่ได้ในรายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ค่ะ ช่วงข่าวภาคค่ำระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าวันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ